ครูไม่หยุดแค่นี้แน่นอนทุกคนจับตาดูอีกห้าปีข้างหน้าเริ่มจากปีที่หกเจ็ดแปดเก้าสิบคุณดูนะครูจะตะลุยอีกหนึ่งด้านนี้คุณเห็นแล้วโอเคไหมจากนี้เป็นต้นไปเข้าปีที่หกเจ็ดแปดเก้าสิบบุกตะลุยแบบปา๋าจะทำการตลาดแบบปา๋าเข้าใจไหมป่าเปย์ป่าเปย์ ป่าเปย์รู้ยากอ่ะป่าเปป่าเป้อ่ะช่องทางไหนป่าจะมีตัวตนช่องทางไหนลูกลูกป่าจะขายได้ป่าเปอ่ะคอยดูจับตาดูนะคะก็ช่วยไม่ได้อ่ะนะมันถึงเวลาทุกคนมันมันคือการรักษาคําพูดที่วันนี้เรามาถึงแล้วอ่ะครูจะทําทุกอย่างทุกทางทุกช่องให้ลูกครัวรวยปังทุกคนครัวช่วยได้ระดับหนึ่ง เดี๋ยวคุณจะช่วยทุกช่องทางเลยเนาะจะแบบตื่นๆแต่คุณอะไม่ช่วยเหลือตัวเองเลยอะมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะอืมเพราะฉะนั้นค่ะนะคะปีหกเจ็ดแปดเก้าสิบจากนี้เป็นต้นไปนะคะนบเก้าจะแบบป่าเปย์มันจะเปย์เต็มที่เลยนะคะทุกช่องทางที่เอเป็นป่าได้เป่าตุงอะ่ะป่าเป,ป่าตุงแล้วป่าเปยอะป่าจะไปเลยค่ะทุกคนไปทําไปเพื่อให้ทุกคน ทำงานง่ายขึ้นขายง่ายขึ้นเรายิ่งดังยิ่งปังเท่าไหร่แต่อย่างที่ครูบอกนะคะว่าที่ผ่านมาห้าปีแรกออกแกนิกทั้งหมดออกแกนิกทั้งหมดทุกคนทั้งหมดใสบริสุทธิ์มากไม่ใส่ไข่ไม่ใส่อะไรเลยออกแกนิกคือแบบไม่มียาเคมีไม่มียาเลยอะทุกคนแต่จากนี้เป็นต้นไปเพื่อให้คุณเห็นความตาม่างเราจะเติบโตแบบป๋าค่ะ แตาด,ดูนะไม่อยากพูดเยอะนี่ก็ถือว่าพูดเยอะแล้วนะปกติว่าจะไม่พูดนะคะว่าจะทำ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 ให้เห็นเหมือนห้าปีที่ผ่านมาแล้วมาพูดทีเดียวแต่ไม่เป็นไรแย้มไปละว่าป่ามาเปย์นะคะป่ามาเปย์เพราะฉะนั้นค่ะพวกคุณละ่ะเตรียมภาชนะใส่เงินกันไว้หรือ,อยังนะคะเตรียมห้องไว้รับทีมงานหรือ,อยังอตอนนี้ซื้อสินค้าชิ้นใดของโนบเก้าก็ได้มาเรียนหลักสูตรหลักล้านของครูพี่พรเนี่ยแบบเรียนแล้วทุกคนเรียนแล้วครูการันตีผลภายในหนึ่งปี นี่ขนาดเรียนฟรียังการันตีผลนะ่ะสุดยอดนะคะภายในหนึ่งปีติดตามครูให้ตลอดก็แล้วกันภายในหนึ่งปีติดตามเพจเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้านภายในหนึ่งปีติดตามครูในติ๊กตอกภายในหนึ่งปีทําตามที่ครูบอกทุกอย่างทุกคนขายเป็นขายได้ขายปังแน่นอนการันตีเลยภายในหนึ่งปีนะคะแต่ถ้าเกิด่าไม่ทําขี้เกียจน้อย บ่อยๆไม่เอาแล้วนู่นนี่ก็อย่ามาถามหาความสำเร็จกับครูนะคะ